สวัสดีเพื่อนๆนะคะ Red Rose Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น pick a card นั่นเองนะคะ โดย topic ของเรานะคะ เราอยากรู้นะว่าคนที่เรากำลังนึกถึงในตอนนี้นะคะ เขาแอบสืบนะคะ หรือว่ามาแอบส่องในเรื่องราวของเราหรือเปล่านะคะ โดยมีก็จะมีการเปิดไพ่สถานการณ์โดยรวมนะคะ เพื่อเช็คก่อนนะว่าเรื่องราวเนี่ยมันตรงกับของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดูไหมนะแล้วก็จะมีการดูว่าเขาเข้ามาสืบไหมนะคะ ถ้าสืบแล้วนะเขาอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้เข้ามาสืบหรือไม่ได้มาส่องเนี่ยเพราะอะไรนะคะเขารู้สึกยังไงกับเราบ้างในช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นั่นเองนะคะ โดยการดูไพ่นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการที่มีใครสักคนที่มีคนคุยอยู่แล้วนะ อาจจะเป็น puppy love ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าๆของคุณก็ได้นะคะ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสามกองให้เพื่อนๆเลือกนะคะ กองที่หนึ่งกองที่สองและกองที่สามนะคะ อายุของไพ่จะมีประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน แล้วก็จะเป็นแบบ general ดังนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเหตุการณ์สลับกันได้ ดังนั้นถ้าอยากดูเพื่อความแม่นยำนะคะ แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์นะคะที่ red rose tarot นะ เป็นรายละเอียดการดูดวงนะคะของminkได้นะคะ ลองไปดูรายละเอียดก่อนได้เนาะ โอเค แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาดูนะ และใครทำ time stamp ให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และเพื่อนที่เข้ามาดูทีหลังอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเขานิดนึงด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาตั้งสมาธิกันนะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกว่าดึงดูดมากที่สุด คุณอาจจะนึกถึงคนคนนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ เดี๋ยวมีให้เวลา ห้า วินาทีในการเลือกค่ะ เรามาดูนะคะสถานการณ์ความรักนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะว่าเขาเนี่ยยังตามแอบสืบเรื่องของเราหรือว่าแอบส่องนะคะในเรื่องของเราอยู่หรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นขอดูในเรื่องสถานการณ์ความรักที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก่อนนะคะ ความรักของคุณและเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มี The Devil ค่ะ Three of Swords Four of Swords ค่ะ แล้วก็มี Eight of Cups นะคะ แล้วก็ขอขยายให้เพิ่มนิดนึงค่ะ The Devil หมายถึงอะไรคะ เป็น The Star นะคะ แล้วก็ Three of Swords ค่ะ เป็น Six of Swords นะคะ สถานการณ์ความรักนะคะสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะ โดยตัวไพ่นะคะเป็น The Devil นั่นเองนะคะ นั่นหมายถึงว่าในความรู้สึกนะคะของเราและเขาที่มีต่อกันมันยังมีในเรื่องของความผูกพันนะคะ ยังมีในเรื่องของความรู้สึกดีๆที่มันดึงให้เราสองคนนะคะยังไม่สามารถที่จะออกห่างจากกันได้ บางคนเลยอาจจะยังมีการสานสัมพันธ์กันอยู่นะคะ หรือถ้าเกิดเป็นคนที่ห่างกันไปหรือเป็นคนเก่าๆนั่นหมายถึงว่าเราและเขาอาจจะยังเหมือนกับลืมกันไม่ได้นะคะ มันยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะ แล้วออกแนวว่ามันยังมีความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ การคาดหวังเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราอาจจะมีการคิดอะไรในแง่ดีนะคะ ว่าเราจะสามารถกลับมานะในความสัมพันธ์ตรงนี้ได้อีกครั้งนั่นเองนะคะ ทั้งที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มันเป็น Three of Swords ปัญหาค่อนข้างรุนแรง อาจจะมีการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ หรือบางคนเลือกที่จะมีการจบความสัมพันธ์กันลงไปได้นะคะ ในบางคู่เจอในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีทั้ง The Devil แล้วก็มี Three of Swords ขึ้นมานะคะ ดังนั้นเนี่ยในความสัมพันธ์โดยรวมนะคะ คืออาจจะมีการห่างกันออกไป มีการทะเลาะ เพราะมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาพัวพันก็ได้ แต่มันก็ยังมีความหวังลึกๆนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่นะ แต่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะมีใครสักคนที่เริ่มมีความรู้สึกเหนื่อยๆนะคะ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรในความสัมพันธ์นะ แม้ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันอาจจะยังไม่เคลียร์นะคะ ยังเป็นปัญหาคาราคาซังกันอยู่นะ แต่ว่าอาจจะรู้สึกยังไม่พร้อมที่จะทำอะไรสักเท่าไหร่ แต่ก็มีแนวโน้มนะคะ ที่จะมีใครสักคนมีการ take action นะคะ ในการกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีนะคะ หรือมาขอโอกาสอีกครั้งนะคะ ในการปรับความเข้าใจเข้าหากันนั่นเองนะคะ โอเค คราวนี้เรามาดูกันนะคะ สถานการณ์ความรักนะคะ ในส่วนของตัวเขาเนี่ยมีการแอบสืบในเรื่องของเราอยู่หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นการแอบสืบนะ หรือว่าแอบส่องนะคะ จากเพื่อนของเราจากทางโซเชียลแบบนั้นก็ได้นะคะ Three of Swords ค่ะ Nine of Cups The Magician นะคะ แล้วก็เป็น The Hierophant นะคะ หัวกลับนะคะ ขอขยาย The Hierophant หัวกลับค่ะ เป็น The Hermit นะคะ แบบหัวกลับ คราวนี้ถ้าถามว่าคนรักของคุณหรือคนที่คุณนึกถึงในตอนนี้นะคะ เขาเนี่ย แอบสืบหรือแอบส่องเรื่องของเราหรือเปล่านะคะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลานี้ตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ อาจจะด้วยว่าเป็นในเรื่องของการไม่ค่อยจะฟังกัน เป็นในเรื่องของความห่างเหินก็ได้นะ คราวนี้ตัวเขาเองเลยพยายามที่จะมีการปรับตัวนะคะ พยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวคนเดียว เหมือนกับว่าหาความสุขของตัวเองนะ โดยที่อาจจะแบบไม่ได้มีเรานะคะ ทั้งที่จริงๆเหมือนเขาเองยังไม่ได้จะตัดขาดในความสัมพันธ์นี้ ยังมีการคาดหวังนะคะว่าจะสามารถกลับมาคืนดีกันได้นะ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เลยจะมีในเรื่องของอารมณ์ของความไม่แน่นอนนะคะ อารมณ์ผันผวนอยู่ตลอดเวลา อาจจะรู้สึกว่าอยากดูอยากคุย แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากยุ่งแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ตีกันไปตีกันมา แต่โดยรวมมันหมายถึงว่าตัวเขาเองอาจจะไม่อยากมาสืบหรือไม่อยากจะส่องในเรื่องของเรานะคะ ตัวเขาเองพยายามที่จะอยู่นิ่งๆแล้วก็ไม่ทำอะไรนะคะ ไปโฟกัสที่ตัวเองซะมากกว่านั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะว่าเพราะอะไรนะคะ เขาเนี่ยถึงไม่มาสืบหรือไม่มาส่องในเรื่องของเราคะ เขารู้สึกหรือว่าเขาคิดอะไรอยู่คะ Knight of Pentacles Three of Pentacles Queen of Cups แล้วก็เป็น Four of Pentacles นะคะ คราวนี้ในส่วนที่ว่าทำไมเขาถึงไม่มาสืบหรือไม่มาส่องหรือไม่มาดูในเรื่องราวของเรานะคะ ด้วยส่วนหนึ่งคือเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีการนิ่งๆใส่กันไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์มันไม่ได้มีการพัฒนาหรือก้าวหน้าสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเหมือนคุณและเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร มีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวนะคะ อาจจะเป็นการคุยกันเราไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แล้วในช่วงระยะเวลานี้ตัวเขามีความอ่อนไหวในด้านอารมณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ ยังมีความเซนซิทีฟในเรื่องของคุณ มันยังมีความรู้สึกดีๆ ยังมีความรู้สึกอยากจะดูแลอยากจะใส่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามารับรู้ในเรื่องราวของคุณ มันจะทำให้ตัวเขานะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนกลัวว่าตัวเองจะคิดมากแล้วก็อ่อนไหวแล้วก็เขวง่ายๆนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าค่อนข้างจะโปรเทคตัวเอง พยายามทำให้ตัวเองเนี่ยอารมณ์นิ่งแล้วไม่สวิงนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มีกับคุณ เขาก็เลยเลือกที่จะตัดโดยการพยายามไม่มายุ่ง แล้วก็พยายามจะไม่สืบหรือรับรู้ในเรื่องของเรานั่นเองนะคะ โอเคก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเรื่องราวประมาณนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่ใต้คลิปได้เลยมาคอมเมนต์กันได้นะคะ มีอ่านของทุกๆคนอย่างแน่นอนนะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกระดิ่งด้วยนะ เวลามี pick a card ใหม่ๆ หรือการดูดวงความรักแบบราศีหรือ zodiac นะคะ เพื่อนๆจะได้รู้ก่อนใครนั่นเองนะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนะคะที่ pick a card นะคะกองที่สองนะเรามาดูกันนะคะว่าคนที่เรากำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เขาแอบสืบหรือว่าแอบส่องในเรื่องราวของเราอยู่หรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ความรักนะคะของคุณและเขาก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ สถานการณ์ความรักนะคะของคุณและเขานะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในสถานการณ์ความรักระหว่างคุณและเขาเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของ เอ่อเป็นการแอบรักแอบชอบก็ได้นะคะ มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยหรือยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรที่ชัดเจนนะคะ เป็นการแอบรักแอบชอบอยู่ภายในใจนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันเลยออกแนวว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ รู้สึกสบายๆนะ มีกิจกรรม activity ร่วมกันบ้าง ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ กินข้าวด้วยกัน แต่โดยรวมแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเราและเขาเนี่ยมันเหมือนกับออกแนวว่ามันยังไม่ได้มีความมั่นคง มันยังไม่ได้มีความชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันอาจจะเป็นสไตล์ว่า มันค่อนข้างจะคลุมเครือแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วในความสัมพันธ์ตรงนี้ดูเหมือนจะมีใครสักคนมีการ take action นะคะ คือเหมือนกับดูแล take care เอาใจใส่นะคะ บางคนอาจจะเอาใจใส่ในเรื่องของเวลานะคะ เหมือนกับว่าทุ่มเวลาให้มาหาบ่อยๆ มารับมาส่งนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการดูแลนะ หรือ support นะ ในเรื่องของเงินทองแบบนั้นก็ได้ด้วยนะ คือมีใครสักคนค่อนข้างใจดีนะคะ และพยายามที่จะดูแลอีกคนนะ ซึ่งคนคนนั้นนะคะอาจจะเป็น strength นะ คนคนนี้เป็นคนที่รักคนยากนะคะ รักคนยากเพราะว่าเป็นคนช่างเลือกนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ามาตรฐานสูงนะ คือคนคนนี้เขาจะต้องการคนที่ค่อนข้างเข้ากับเขาได้ในทุกๆเรื่องนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันออกแนวว่าเป็นความสัมพันธ์สบายๆนะคะ มีใครสักคนยังพยายามที่จะดูแลแต่อีกคนอาจจะยังไม่ได้เปิดใจเต็มร้อยนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์เลยอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าเขาคนนี้นะคะแอบสืบนะ หรือว่าแอบมาส่องในเรื่องราวของเราหรือเปล่านะคะ คนคนนี้นะคะมาแอบสืบแอบส่องในเรื่องของเราหรือเปล่านะคะ เป็น King of Cup หัวกลับค่ะ Knight of Wands ค่ะ The Wheel นะคะ of Fortune นะคะ แล้วก็เป็น Page of Cup นะคะ ขอขยาย Page of Cup นิดนึงค่ะ เป็น Six of Wands นะคะ คราวนี้นะคะถ้าถามว่าคนคนนี้ที่เรานึกถึงเนี่ยเข้ามาสืบหรือเข้ามาส่องในเรื่องราวของเราไหมนะคะ mink มองว่าคนคนนี้นะคะคือหนึ่งเขาเป็นคนค่อนข้างช่างเลือกนะคะ แล้วเขาต้องการสิ่งที่แบบดีที่สุดสำหรับเขาดีในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของการเข้ากันได้เหมือนกับไม่ต้องปรับตัวเยอะอะไรแบบนี้นะคะ คราวนี้เขาเองเลยต้องการข้อมูลที่มากเพียงพอนะคะ อาจจะทำให้ตัวเขาเนี่ยพยายามที่จะหาข้อมูลในเรื่องของคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขาอาจจะรู้จักคุณน้อยไปนะ อาจจะในมุมต่างๆ มีบางมุมที่เขายังรู้จักคุณไม่ดีพอนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันเลยอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าการหาข้อมูลนะคะ จะทำให้เขาเข้าใจคุณได้มากขึ้น ได้รับข้อมูลที่มากขึ้นนะคะ ดังนั้น mink เลยมองว่าเขาอาจจะมีการมาแอบสืบในเรื่องของคุณนะคะ แล้วก็วิธีการในการสืบนะคะ เขาอาจจะสืบจากคนใกล้ตัวหรือคนรู้จักของคุณก็ได้ เช่น อาจจะเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกัน เพื่อนที่ทำงานด้วยกัน หรือเพื่อนสนิทของเราอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลให้เขานะในการไปพิจารณาในการสานสัมพันธ์กับเราต่อนั่นเองนะคะ โอเค เรามาดูกันต่อนะคะว่าเราเรื่องที่เขาอยากจะรู้นะคะ เรื่องที่เขาเนี่ยมาสืบนะคะ เขาอยากรู้เรื่องอะไรของเรานะคะ สิ่งที่เขาอยากรู้นะคะ หลักเลยนะคะจะเป็นในเรื่องของไลฟ์สไตล์นะคะที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเพื่อนนะคะ อาจจะเป็นได้ทางว่าคุณน่ะมีไลฟ์สไตล์ประมาณไหน การเที่ยว การกินนะคะ หรือการปาร์ตี้นะคะ รวมถึงความสัมพันธ์ที่มีกับเพื่อนนะคะ ว่าคุณน่ะมีคนรอบตัวหรือมีเพื่อนเนี่ยนิสัยประมาณไหนนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยการที่เราดูเพื่อนนะของคนรอบข้างมันก็ทำให้ประเมินได้ว่าคนคนนี้ก็ก็อาจจะมีนิสัยประมาณนี้แหละนะคะ ส่วนใหญ่คือเรามักจะคบคนที่นิสัยคล้ายๆกันนั่นเองนะคะ คราวนี้อีกส่วนหนึ่งนะเขาจะเช็คด้วยนะคะว่าตัวคุณเนี่ยมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ มีแฟนอยู่แล้วไหม มีคนคุยอยู่แล้วไหมนะคะ เพราะเหมือนกับว่าเขาอาจจะสงสัยว่าคุณอาจจะมีการคุยหลายคนนะ อาจจะมีตัวเลือกเยอะก็ได้นะคะ ดังนั้นเขาเลยอาจจะมีการเช็คให้มั่นใจก่อนนะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยบางครั้งอาจจะเจอในเรื่องที่ว่าตัวเขามีอดีตฝังใจมาก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่แบบคนรักเจ้าชู้นอกใจอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเขาก็เลยเหมือนกับเช็คนะคะ ในเรื่องของการเข้ากันได้ไลฟ์สไตล์เพื่อนนิสัยนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของการที่ว่าแอบมีคนอื่นหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่านั่นเองนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือก pick a card นะคะ กองที่สอง ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเรื่องราวประมาณนี้นะคะ สามารถก็มาพูดคุยนะคะ กันที่ใต้คลิปได้เลยมาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่มีความละเอียดแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะที่ red rose tarot ได้เลยนะคะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ ในขั้นตอนการดูสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เรามาต่อนะคะสำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่สามนะคะ เรามาดูการสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ ก่อนอื่นขอดูก่อนนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณและเขานะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ เราจะได้มาเราจะได้มาเช็คกันก่อนเนาะว่ามันตรงกับเรื่องราวของคุณหรือเปล่านะคะ โอเคเบลล่าเป็น Ten of Pentacles หัวกลับ Five of Wands หัวกลับนะคะ แล้วก็ The Sun แล้วก็เป็น Death and Rebirth นะคะ แบบหัวกลับนะ mink มองว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้ค่อนข้างจะมีความดราม่านะคะ ค่อนข้างเยอะนะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ที่เห็นชัดๆเลยนะคะ คืออาจจะมีการเสียความสัมพันธ์หรือความรู้สึกดีๆกันไปแล้วนะคะ อาจจะมีสาเหตุได้จากการที่ไม่รับฟังซึ่งกันและกันนะคะ มีอีโก้นะคะ เหมือนกับว่าฉันถูกนะคะ อีกคนก็คิดว่าฉันถูกเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันเลยอาจจะเหมือนกับไม่มีใครยอมใครนะคะ อีกทั้งในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นในเรื่องของการที่เรารู้สึกว่า เราสูญเสียคนที่เรารักไปแล้วจริงๆ มันเป็นได้ตั้งแต่การที่เราไม่ดูแลนะคะ ซึ่งกันและกันมากพอไม่ใส่ใจกันมากพอรวมถึงอาจจะเป็นในเรื่องของมีบุคคลที่สามนะคะ เข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์ตรงนี้ อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราสูญเสียคนรักไป เพราะมีบุคคลที่สามมาแย่งไปแบบนั้นก็ได้นะคะ ในบางคนมีการจบความสัมพันธ์ลงไปแล้วนะคะ ห่างกันไปหรือเลิกกันไปแล้วนั่นเองนะคะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ แล้วคนคนนี้นะคะที่เรานึกถึงเนี่ยเขายังตามแอบสืบนะ หรือว่าแอบส่องในเรื่องราวของเราอยู่หรือเปล่านะคะ Seven of Cups หัวกลับนะคะ King of Pentacles The World หัวกลับนะคะ แล้วก็เป็น Two of Cups นั่นเองนะคะ คราวนี้ขอขยายเพิ่มนิดนึงค่ะ Seven of Cups นะคะ แบบหัวกลับหมายถึงอะไร เขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ เป็น Two of Wands นะคะ ดูเหมือนว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ตัวเขาเนี่ยมีเรื่องคิดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่สิ่งที่เขาคิดอ่ะมันออกแนวว่าเขาอาจจะเป็นการจินตนาการหรือเป็นการวาดฝันเอาไว้ แต่สิ่งที่เขาคิดอ่ะมันอาจจะไม่สามารถทำจริงได้นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้มันอาจจะหมายถึงเขาต้องมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง แต่mink มองว่าเขาอาจจะยังเลือกไม่ได้ ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ มันทำให้ตัวเขาเลยอาจจะมีท่าทีของการนิ่งๆนะคะ เหมือนกับว่าไม่ค่อยทำอะไรในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ บางครั้งก็เหมือนกับพยายามดึงโฟกัสตัวเองไปสนใจในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการหาเงินนะคะ หรือมันหมายถึงว่าตัวเขาอาจจะมีวิธีการคิดเยอะแยะมากมายเลย แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหาคุณยังไงก็ได้นะคะ แล้วเขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้มันไม่ได้จริงจังนะ มันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ เขาก็เลยอาจจะไม่ได้มีการมาแอบสืบหรือไม่ได้แอบส่องในเรื่องราวของเรานะคะ แต่มันเหมือนกับว่าเขาทวนอยู่กับตัวเองมากกว่า เขาคิดวนไปวนมาแบบนั้นมากกว่านะคะ แต่ก็ไม่ได้มาเหมือนกับสืบหรือว่าดูข้อมูลอะไรของเราสักเท่าไหร่นะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเราคะ คนคนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเราคะ เป็น Eight of Pentacles หัวกลับนะคะ Five of Cups ค่ะ The Moon นะคะ แล้วก็เป็น Knight of Swords นั่นเองนะคะ คราวนี้ในความสัมพันธ์ตรงนี้mink มองว่าเขาเสียใจไม่น้อยเลยนะ เขาค่อนข้างเสียใจเครียดแล้วก็คิดมากในเรื่องราวของเรานะคะ มีในเรื่องของความอ่อนไหวนะ เพราะว่าในบางคู่มันเหมือนกับว่าเราไม่สามารถกลับไปในจุดเดิม ไม่สามารถที่จะทักคุยกันได้ ไม่สามารถจะมาเจอกันอยู่ใกล้กันได้นะคะ มันเหมือนกับตัวเขายังเสียดายอ่ะ ยังเสียดายหรือบางครั้งเนี่ยเป็นในเรื่องของความรู้สึกผิดก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้เขาคิดมากเขากังวลนะ ยังเสียใจในเรื่องของเรานะคะ แล้วก็ มันมีในเรื่องของความรู้สึกลังเลกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เนี่ยเขาลังเลในเรื่องอะไรคะ ขอดูหน่อย เขาสับสนหรือว่าลังเลในเรื่องอะไร ต้องการตัดสินใจในเรื่องอะไรคะ เป็น Ten of Cup นั่นเองนะคะ mink มองว่าตัวเขาอะน่าจะรู้สึกอยากกลับมาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าโดยรวมนะ mink มองว่าคนสองคนมีการทะเลาะกันนะคะ และอาจจะมีในเรื่องของการต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ ก็เลยไม่มีการ action อะไรในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ บางคู่เจอในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ เหมือนเรารู้สึกว่าเราเสียคนรักไปแล้วนะ แล้วก็อาจจะเป็นตัวคนรักของเราก็ได้ที่มีเสน่ห์นะคะ มีตัวเลือกทางเลือกเยอะนะ แล้วดูเหมือนเขาอาจจะมีการคิดทบทวนในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเราและเขานะ รู้สึกเหมือนอยากจะกลับมาแต่ก็ไม่ได้มาแอบสืบหรือไม่ได้แอบส่องในเรื่องราวของเราสักเท่าไหร่นะคะ หรือบางครั้งหมายถึงเขาอาจจะมีการตัดสินใจนะ ถ้าเกิดเขามีตัวเลือกหลายคนน่ะ อาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะเหมือนตัดสินใจเลือกเราแบบนั้นก็ได้ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะ เพราะความสัมพันธ์ของคุณและเขาว่ามันอาจจะมีการทะเลาะกันหรือมันสูญเสียความรู้สึกดีๆกันไปแล้วนั่นเองนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เลือก pick a card นะคะ กองที่สามนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเรื่องราวประมาณนี้นะคะ สามารถมาคอมเมนต์นะคะ กันที่ใต้คลิปได้มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากดูนะคะที่มีความแม่นยำหรือละเอียดมากขึ้นนะคะ แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์นะคะที่ red rose tarot ได้จะมีรายละเอียดนะคะ ในการดูดวงนะเพื่อนๆก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้นั่นเองนะคะแล้วก็ ฝากเพื่อนๆนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะเพื่อนๆจะได้อัปเดตรู้ก่อนใครนั่นเองนะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ